เอ๊ะตกหลุม หมาน้อยพิทบูมาอีกแล้ว
ที่นี่ก็กัดเขา
ไหม ใช้อีกตัวหนึ่งไปใส่ล่ะ
นั่น
มันก็หลุดมาดูแท้ อีกตัวหนึ่ง ตัวกลม มาอีกแล้ว
แต่กี้มืออื่นบ่ได้ไปบิณฑบาตเด้
จ้า
เฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อหลวงพ่อบอกเพิ่นแล้วเพราะว่าเขาเพิ่นนี่ตักบาตรมื้ออื่น
จ้า อืม
มันยังมีห้ามขออนุญาตเขาได้พาหลวงพ่อไปบิณฑบาตเอง
โอเคพระอาจารย์ไปกรุงเทพเดี๋ยวมัน
เออ
น้องหมาพิทบูมาอีกแล้ว มาตอนค่ำๆเจ้าของจะรู้ไหมเนาะ เจ้าของจะรู้ไหมเนาะว่าหมาหลุด
มานี่มานี่ ไปกัดเขาที่หยัง
กลับบ้านไปตาล ตาล
ดูดิมานี่
ตาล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 
กัด ไปกัดเขาเลย
ตาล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  ให้พระอาจารย์ปล่อยมันมาก่อน
กัดเว้ย
เย่ สองตัวเลย ไหนไหนขอถ่ายรูปหน่อย มามา
แน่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 
มาน้อยพิทบูหลุดมาอีกแล้ว
มึงมึงมึง มึงมึง